ครับ นี่ครับ ก็เป็นป่าข้าวโพดครับ นี่ครับ เป็นไร่ข้าวโพดที่เพิ่นเก็บเกี่ยวเรียบร้อยแล้วครับ ก็เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งนะครับว่าจะพอมีหรือเปล่านะครับ เบิ่งแล้วก็มีแต่ฝักอ่อนๆครับ ตามที่เบิ่งแล้ว นี่ครับ อู้ แบบนี้ก็ได้เด้นี่ นี่ครับ อู้ เอาไปผัดได้บ่ครับพี่น้องครับ นี่ครับ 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 อู้ เอาไปผัดพอดีเลยครับ ผมว่าเนี่ย หนุ่มอุบล แกะพี่ๆน้องๆเบิ่งเนี่ย เอา <coughs> นี่ครับ กินก่อนเลยครับ บ่ร้องรำทำเพลงครับ นี่ครับ หนุ่มอุบลลุยอีสานครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม เดี๋ยวให้หนุ่มอุบลแกะ อู้ พอดีตัวนี้ เห็นบ่ พอดีผัดตัวครับพี่น้องนี่ โอ้ คักนี่ เอาเก็บเอาไปติล่ะ เอาไปผัดตัวนี้ พอดีเลยครับ อู้ อ่อนๆเลยครับ
แซ่บ
<coughs> แซ่บ ครับ นี่ครับ ฝักแบบนี้ก็เพิ่นก็บ่เอาครับ เดี๋ยวแกะเบิ่งเม็ด มีเม็ดบ่ โอ้ นี่ครับ พี่น้องเอ้ย ขาวๆเลยครับ งามๆเลยครับ คือเก่าครับ มาตรฐานคือเก่าล่ะ ก็เลือกเอาครับ ก็มีทั้งฝักอ่อน ฝักแก่ มีเบิด ฝักอ่อนก็มีครับ เอาไปผัดได้สบายเลย ผู้ใดมักกินผัดเนาะครับเนาะ ครับ นี่ครับ คือฝักนี่ก็โอเคครับ ใช้ได้ ก็พาพี่พาน้องชมก่อนครับว่าเป็นลักษณะใดครับ นี่ก็ส่วนมากเพิ่นจะเก็บเอาฝักข้างบนครับ เพราะว่าฝักข้างบนจะสมบูรณ์ครับ ฝักจะใหญ่ ส่วนข้างล่างแบบนี้เพิ่นก็จะปล่อยถิ่มเลยครับ เพิ่นก็จะมาทำการปั่น เพิ่นก็จะปั่นถิ่มเลยครับ แล้วก็เอาเศษเอาหยังไปให้งัวครับ นี่ก็เป็นข้าวโพดอ่อนครับ นี่ครับ อ่อนๆแบบนี้ก็ โอ้ นี่ครับ อ่อนๆเลยครับ นี่ก็อ่อนๆครับผม แบบนี้ก็อ่อนครับ เอาไปผัดได้พอดีพอดีผมว่า ครับนี่ครับ โอ้ นี่ครับ พอดีผัดเลยครับนี่ อ่อนๆงามๆครับ โอ้ หลาย นี่ครับ เพียบเลย ผมว่าจะเก็บซุมนี้ไปนำครับ เก็บไปพร้อมเลย เพื่อเอาได้เอาไปผัดเนาะครับเนาะ ผัดใส่หมูก็แซ่บครับ ครับ ก็เลือกเอาครับ คือฝักได้ คือฝักนี่นี่คักเลยครับนี่ เดี๋ยวเบิ่งเนื้อก่อนครับ ยังโอเคครับก็ถือว่าดีอยู่ครับพี่น้องครับ ใส่ได้ครับ สวยๆครับ นี่อีกฝักหนึ่งครับเนี่ย ครับครับ ตัวนี้บ่ค่อยปานใดครับยังอ่อนอยู่ กะย่างคัดเอาครับ คัดเอาที่ ฝักเต็มๆจังน้อยครับ แบบนี้ครับโอเค ก็จะเป็นบ่ค่อยสมบูรณ์ครับ ฝักมีตำหนิก็มี ก็เลือกเอาครับ โอ้นี่ครับพี่น้องครับ ได้แบบนี้โอเคเลย นะครับฝัก เต็มๆครับ ต้องหาเลือกฝักแก่ๆครับ โอ้ฟังนี่หลายครับเพียบเลย นะครับแก่แล้ว วางไว้ก่อนครับ ครับหมองนี่หลายครับ เพียบเลย ก็จะเป็นเม็ดฝักบ่ค่อยเต็มครับแต่ว่าเม็ดงามดีครับนี่ครับ จะเป็นฝักบ่ยาวครับแต่ว่า งามครับสวยงามเลย เอาได้ครับ ครับงามครับพี่น้องครับ โอ้อันนี้งามครับ งามแห้ง สวยงาม สวยๆครับ ย่างคราวเดียวครับ ได้ 10 กว่าฝักครับ เนื่องจากว่ามีหลายครับ แถวนี้มีเพียบเลย มีแต่สวยๆงามๆครับ แก่พอดีพอดี แป๊บเดียวก็จะเต็มสอบอีกแล้วครับ ครับ ก็เก็บคราวเดียวครับ ก็จะเต็มกระสอบแล้วครับ เก็บบ่พอ 20 นาทีครับ นี่ครับ ก็จะเป็นฝักสั้นๆ แบบนี้ครับ เพิ่นบ่เอา แต่ว่าก็งามครับ นี่ครับพี่น้องครับ ถือว่างาม โอเค ใช้ได้ นี่ครับ เดี๋ยวแกะให้พี่น้องเบิ่งครับ นี่ครับ งามๆ ครับ ใช้ได้ครับ ดีๆ ครับ ข้าวโพดหวานครับ ฝักบ่งามแต่ว่าก็เอาได้ครับ บ่มีปัญหาครับ กินได้ ครับ ก็เต็มกระสอบแล้วครับพี่น้องครับ ก็แป๊บเดียว มาแป๊บเดียวเอง ได้เต็มสอบแล้ว ครับ พอแล้วครับ บัดนี้ครับ เต็มแล้ว เต็มสอบเลย ครับ แบกไปรถครับผม ครับ บ่ค่อยหนักปานใดครับ ครับ มีหลายครับ กับพี่ๆ น้องๆ ที่อยู่ใกล้ๆ ก็มาเอาได้ครับ นี่ก็เป็นคีบุตรนิวดาวิดครับ พี่ๆ น้องๆ อยู่ใกล้ๆ ก็มาเอาเลย โอ้ หนุ่มอุบลก็เต็มแล้วครับ หวานบ่ท่าน หวานบ่
คักกว่าน้ำตาล
คักกว่าน้ำตาลครับ เพิ่นว่าข้าวโพดหวานนะ ไป หนุ่มอุบลก็เต็มแล้วครับ มาทานครับ เอาไปที่ละ
ซิมเบิด บ่ซิมแต่หอมกับกระเทียม
<laughs> อ่ะ ไปครับพี่น้องครับ กลับบ้านแล้วครับผม ก็ติดตามให้กำลังใจหนุ่มอุบลลูกอีสานครับ ก็เป็นหมู่เดียวกันครับ ใช้ชีวิตอยู่แรงงานไทยนะครับ เป็นแรงงานไทย ใช้ชีวิตอยู่นี่แหละครับ ทำงานอยู่ต่างบ้านต่างเมืองคือกันล่ะครับ เป็นกำลังใจให้กันครับผม ก็ขอบคุณ
ให้กำลังใจด้วยการกดไลค์ กดติดตาม
บนแล้ว <laughs> ก็เป็นกำลังใจให้บ่าวน้อยนะครับ บ่าวน้อยโคกกลาง ก็ขอบคุณหลายๆ ครับ ขอบคุณสำหรับน้ำใจนะครับ บ่าวน้อยโคกกลาง แล้วก็เป็นบาละใบนะครับ บาละใบนี่ก็คือหัวหน้าที่อยู่เจ้าของไร่นี่แหละครับ ก็คือใจดีครับ ขอบคุณหลายๆ ครับผม ทุกอย่างครับ ถ้าขออนุญาตแล้วก็เพิ่นจะใจดีเสมอครับสำหรับนายจ้าง แล้วก็หมู่คนไทยนำกันครับ ครับคลิปนี้ก็โชคชัยอินไทยเเลนด์แล้วก็หนุ่มอุบลลูกอีสานครับ แล้วก็บ่าวน้อยโคกกลางก็ขอลาไปก่อนครับก็ไว้พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ครับผมเอา <laughs> อันนี้ครับก็
สวัสดีครับ
ได้ผู้ละหนึ่งกระสอบครับ
จุงกะจุงกะบองประโอน
เอาท่านหมุนหนาให้มันเช็ดอันนี้นะหมุนหนาให้มันแน่นๆเนี่ยแน่นหรอปะเอาโอเคเอาถ่ายตัวเต็มครับผมเต็มสอบ
ข้าวโพดเต็มแต่คนบ่เต็มปานใดเนาะ
อ่ะว่างว่างแล้วเนาะ <laughs> แจ็คเต็มบ่เต็มแล้วครับล้นมาแล้วครับคนก็ได้โอเคครับพอดีพอดีครับเป๊ะเลยกระสอบหนึ่งอ่ะพอดีครับตะกร้าครับครับไปพ้อกันคลิปหน้าครับท่านผู้ชมทุกท่านพี่ๆน้องๆครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับขอให้พี่ๆน้องๆมีสุขภาพที่แข็งแรงครับอยู่ดีมีแห้งครับ สวัสดีครับ